สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับท่านหายากเอาการนะครับสำหรับปีพศนี้ผมยอมรับเลยว่า หายากจริงๆครับกูจะหาเจอได้นี่เล่นเอาหูอื้อทีเดียวครับท่านมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เคยคอมเมนต์มาหาหาผมครับหลายรอบทีเดียวครับท่านเพื่อนคนหนึ่งนะครับคือผู้นั้นคือ เอฟ ซี ของผมเนี่ยครับท่าน คอมเมนต์มาหาผมว่าเคยไหม ไปแลกเหรียญมาจากธนาคารเยอะๆแล้วมา เลือกดูว่า ปีพศนี้จะหาเจอง่ายไหมผมไม่เชื่อเขาครับผมก็ไปทำแล้วก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆครับท่าน ผมคิดว่า ในระบบเรียนนี่น้อยมากเลยนะครับสำหรับเหรียญปีพศนี้ครับท่าน ไม่ธรรมดาเลยครับท่านคู่มือที่ผมมีนี่สงสัยแล้วว่ากองกระ กองกระสาบเนี่ย ข้อมูลจะผิดพลาดแน่นอนครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ผมเคยรีวิวไปอีกครั้งหนึ่งสองถึงสองสามครั้งแล้วครับท่าน แต่ว่ามันมีปัญหาคือหาเจอยากทีเดียวครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรทำไมมันจะหาเจอยากเจอเย็นนะครับท่านแล้วก็จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมยอมรับว่ากว่าจะหาเจอได้นะครับเล่นเอาเป็นเดือนๆเลยครับท่านกว่าจะได้แต่ละเหรียญมาครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่านผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้เพิ่งได้มานะครับท่านเท่าที่ดูเนี่ยเหรียญนี้สมบูรณ์แบบมากครับ เหมือนกับเหรียญ ที่ผ่านการใช้มาน้อยนะครับท่านดูสิครับมีรอยขีดข่วนเหมือนกันครับแต่น้อยมากนะครับท่านรอยบุบบี้นี่ไม่เห็นมีเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดจริงๆครับหาแบบนี้ลำบากมากครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ยสองสีตัวติดนะครับ จิวเป็นเงินอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ มีรอยขีดข่วนอยู่นะครับบรมรูปพงษ์ท่านดูนะครับ แต่ก็สวยงามอยู่นะครับตัวซื้ออาจจะบางไปนิดนะครับแต่ก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับนี่ครับ มีรอยนูนขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับท่านภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้ครับนี่ครับ จะปิดเหรียญที่ผ่านการใช้มาน้อยจริงๆครับท่าน จริงอยู่อาจจะผลิตนานนิดนึงแต่ว่าเอาออกมาใช้ทีหลังครับคือมันก็เลยมี ความสมบูรณ์แบบนี่ครบอยู่พอสมควรครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับชัดเจนแล้วนะครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคลำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบรลนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับท่าน สองห้าห้าสองนะครับ เหรียญปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่ทำไมถึงหายากหาเย็นนักผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านหาเจอยากมากเลยครับท่านผมต้องขอราคาละว่า เอฟ ซี ผมคนนั้นหรือว่าพี่เพื่อนผมคนนั้นแหละครับที่คอมเมนต์มาบอกผมว่า หายากกว่าปีห้าสี่ด้วยซ้ำครับอาจจะเป็นไปได้ครับท่านข้อมูลอาจจะผิดพลาดไปครับ ส่วนตรงกลางนี่คือ พระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราบิกนะครับอีกจุดหนึ่งครับนี่ครับ มาดูตรงนี้ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นมีล้นแหลอยู่ตรงนี้นะครับท่านมันไม่มีแนวกั้นเหมือนกับพระเศียรเล็กนะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับแล้วก็อีกนี้ครับ เจดีย์วัดอรุณตรงนี้ครับเห็นไหมรอยนูนขึ้นมานี่ชัดเจนอย่างนี้ครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบสวยงามกันนะครับแบบนี้ครับหายากพอสมควรครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับท่าน ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หกสิบ บาทครับท่านเป็นไปได้เหรือครับ ทำไมมันหายากขนาดนี้นะครับท่าน ตั้งห้าสิบเก้าล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับท่านอุ้ย เยอะมากเลยนะครับท่านห้าสิบเก้าล้านเนี่ย ในระดับยูซีหกสิบบาทนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่สิครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ